แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คำเกี่ยวกับ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก พร้อมราคาและเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง Bike Club โดยไม่มีหัวข้อหรือคำตัวหนา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bike Club แหล่งรวมข้อมูลยานพาหนะทั้งทางบกและทางอากาศที่คุณไว้วางใจได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของสวีเดน และยังเป็นที่จับตามองจากหลายประเทศทั่วโลกนั่นก็คือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ประสิทธิภาพที่โดดเด่นและราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบในระดับเดียวกัน Gripen E หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่า Gripen เอ็น จี Next Generation เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาจาก Gripen C D โดย Saab บริษัทผู้ผลิตด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจากประเทศสวีเดน Gripen E ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วรวมถึงการใช้งานในสมรภูมิที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ทั้งในด้านการโจมตีภาคพื้นการรบในอากาศและการลาดตระเวน สิ่งที่ทำให้ Gripen E แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าคือการปรับปรุงระบบเรดาร์เป็น เอ อี เอส เอ หรือ Active Electronically Scan Array ซึ่งทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำขึ้น อีกทั้งยังมีระบบ Electronic Warfare ที่สามารถป้องกันการรบกวนจากสัญญาณต่างๆ รวมถึงการแฮกระบบควบคุมอากาศยานของฝ่ายตรงข้าม ด้านขุมพลัง Gripen E ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ที่มีกำลังขับสูงสุดถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมคสองหรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียง อีกทั้งยังสามารถบินได้นานขึ้นกว่าเดิม และสามารถติดตั้งอาวุธได้มากขึ้น รวมถึงสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงภายในได้มากกว่ารุ่น C D ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลและนานขึ้น ในเรื่องของอาวุธ Gripen E สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภททั้งจรวดอากาศสู่อากาศแบบ ไอ อาร์ ไอ เอส ที Meteor และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นจรวดระยะไกลที่ใช้ในหลายประเทศ เอ็น เอ ที โอ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี เช่น จี บี ยู สี่สิบเก้า และ จี บี ยู สิบสอง รวมถึงจรวดโจมตีภาคพื้นแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และ อาร์ บี เอส สิบห้า ซึ่งเป็นจรวดต่อต้านเรือรบจาก Saab เอง ในแง่ของระบบควบคุม Gripen E มีระบบ Fly-by-Wire ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่รวมถึงระบบการจัดการข้อมูลแบบดิจิทัลที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์และข้อมูลจากเครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วนักบินจึงสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Gripen E คือความสามารถในการใช้รันเวย์สั้น กล่าวคือสามารถขึ้นลงได้แม้ในสนามบินที่มีพื้นที่จำกัดหรือแม้แต่บนถนนที่ถูกเตรียมไว้สำหรับใช้เป็นฐานบินชั่วคราว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ส่วนใหญ่ ในแง่ของความปลอดภัย Saab ได้ออกแบบ Gripen E ให้มีความทนทานและเชื่อถือได้สูง มีระบบ redundant หลายระบบเพื่อให้สามารถทำงานได้แม้ในกรณีที่ระบบใดระบบหนึ่งล้มเหลว ทั้งระบบควบคุมการบินระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ Gripen E มีความพร้อมใช้งานสูงและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง Gripen E ยังรองรับการบำรุงรักษาที่สะดวกและมีค่าใช้จ่ายต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่นๆในระดับเดียวกันซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายประเทศให้ความสนใจ โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพทางอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป ราคาของ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่ทำกับประเทศผู้ซื้อ แต่โดยทั่วไปแล้วราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไทยราคานี้รวมระบบต่างๆพื้นฐานแต่ไม่รวมการฝึกอบรมพิเศษหรือการติดตั้งอาวุธเสริม อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ในระดับ สี่จุดห้า Generation เช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือ Rafale แล้ว Gripen E ถือว่ามีราคาที่ประหยัดกว่าแต่ให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือบางด้านอาจเหนือกว่าด้วยซ้ำ หลายประเทศได้ให้ความสนใจ Gripen E อย่างมากตัวอย่างเช่นบราซิลได้ทำข้อตกลงกับ Saab เพื่อผลิต Gripen E จำนวนมากภายในประเทศและเป็นส่วนหนึ่งขององค์การถ่ายทอดเทคโนโลยี นอกจากนี้ประเทศอื่นๆ เช่นฟินแลนด์แคนาดาและอินเดียก็เคยพิจารณาหรืออยู่ในระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับการจัดซื้อ Gripen E ในกรณีของประเทศไทยถึงแม้ว่าในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยจะมี Gripen C D ประจำการอยู่แล้วในฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง ที่สนามบินสุวรรณภูมิจังหวัดสงขลา แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่ารุ่น E อาจถูกพิจารณาในการจัดหาเพิ่มเติมในอนาคต เพื่อเสริมศักยภาพการรบของกองทัพอากาศให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ข้อได้เปรียบของ Gripen E สำหรับประเทศไทยคือการที่มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับจากรุ่น C D อยู่แล้วทำให้สามารถผสานการทำงานระหว่างสองรุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถลดค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิค เพราะมีความใกล้เคียงกันในหลายด้าน อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Gripen E น่าสนใจสำหรับประเทศในภูมิภาคเอเชีย คือการออกแบบที่เหมาะสมกับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงการใช้ระบบเปิดหรือ Open Architecture ซึ่งช่วยให้สามารถปรับปรุงหรือเพิ่มเติมระบบต่างๆได้ง่ายในอนาคตโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ผลิตหลักเพียงรายเดียว สรุปแล้ว Saab JAS สามสิบเก้า Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องบินรบที่เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความสามารถในการรบและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ การบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับเงื่อนไขที่หลากหลายทำให้ Gripen E กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของหลายประเทศทั่วโลก และทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไบค์คลับของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ หากต้องการให้แปลงเป็นสคริปต์สำหรับการพากย์เสียงหรือเสริมภาพประกอบ แจ้งได้นะครับ คุณต้องการให้จัดเตรียมฉากประกอบหรือไม่